ใช้เครื่องพ่นไอน้ำเพิ่มความชื้น เมื่อมีอาการคัดจมูกเรื้อรัง หรือมีอาการปวดไซนัสร่วมด้วย การใช้เครื่องพ่นไอน้ำหรือเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศ เพื่อช่วยเพิ่มความชื้นภายในห้องนอน สามารถช่วยบรรเทาให้เนื้อเยื่อภายในจมูกที่ระคายเคืองนั้นลดลง และยังช่วยลดอาการบวมของเส้นเลือดในจมูกให้ดีขึ้น ช่วยลดอาการเจ็บคอ ขับเสมหะ ลดอาการภูมิแพ้กรณีแพ้อากาศ อีกทั้งยังช่วยลดอาการกรนระหว่างการนอนหลับ ทั้งนี้ควรปรับอุณหภูมิความชื้นให้เหมาะสมตามคำแนะนำของตัวสินค้า และควรหมั่นทำความสะอาดตัวกรองภายในเครื่อง ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอค่ะ อาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอน บ่อยครั้งที่ความเมื่อยล้าตามคอบ่าไหล่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว จนทำให้เกิดความอึดอัดไม่สบายตัว และส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ จนทำให้มีอาการคัดจมูก หูอื้อ การอาบน้ำอุ่นในช่วงก่อนเข้านอน สามารถช่วยกระตุ้นให้ระบบทางเดินหายใจทำงานได้ดีมากขึ้น ไอน้ำที่มาจากน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น จะช่วยให้กล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลาย จมูกโล่ง และหายใจคล่องมากขึ้นค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ หากรู้สึกคัดจมูกเรื้อรัง หรือมีน้ำมูกไหล จาม เวลานอน ระหว่างวันควรดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ เพื่อเป็นการสะสมความชุ่มชื้น ลดความดันในรูจมูก น้ำจะช่วยลดการระคายเคือง และลดการอักเสบในโพรงจมูกช่วงเวลากลางคืนให้น้อยลงค่ะ ใช้การประคบอุ่น การประคบหน้าผากและจมูกด้วยลูกประคบหรือเจลประคบแบบอุ่น สามารถช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกเวลานอน ลดการอักเสบในโพรงจมูก ช่วยให้หายใจคล่องมากขึ้น หากไม่มีลูกประคบหรือเจลประคบ สามารถใช้ผ้าขนหนูแช่ลงในน้ำอุ่น แล้วบีบน้ำออก และนำมาวางไว้ที่หน้าผากหรือเหนือจมูกได้เช่นกันค่ะ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม อาจส่งผลให้ความชุ่มชื้นภายในร่างกายลดลงค่ะ อีกทั้งยังอาจทำให้มีอาการบวมของเซลล์ ทั้งสองสิ่งนี้จะกระตุ้นการปัสสาวะให้บ่อยมากขึ้น ทำให้ร่างกายรักษาระดับความชุ่มชื้นได้น้อยลง หากสังเกตให้ดี บางครั้งผู้ที่ดื่มชา กาแฟ แอลกอฮอล์ จะมีอาการคัดจมูกหลังการดื่ม หากต้องการลดปัญหาและแก้ไขอาการคัดจมูก ควรหลีกเลี่ยง หรืองดดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ค่ะ กลั้วคอด้วยน้ำเกลือ การใช้น้ำเกลือกลั้วคอหลังการแปรงฟัน ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ คัดจมูก และช่วยขจัดแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ อาจใช้น้ำอุ่น ผสมเกลือปรุงอาหาร หรือเกลือหิมาลัย แล้วนำมากลั้วคอบ้วนปาก ก็จะช่วยลดอาการคัดจมูก และทำให้นอนหลับสบายมากขึ้นค่ะ อบไอน้ำบริเวณใบหน้า หายใจไม่ออกอึดอัดเพราะน้ำมูกตัน แนะนำให้ใช้การอบหรืออังไอน้ำบริเวณใบหน้าช่วยบรรเทาอาการค่ะ โดยการเติมน้ำอุ่นลงในอ่าง แล้วนำใบหน้าไปอังเหนือผิวน้ำ และใช้ผ้าขนหนูคลุมศีรษะไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำระเหยออก อาจใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นยูคาลิปตัส เพื่อช่วยให้มีกลิ่นหอมสดชื่น และทำให้จมูกโล่ง ระหว่างนั้นให้สูดดมไอระเหยที่ลอยขึ้นมา หลังจากทำวิธีนี้เสร็จจะช่วยให้หายใจสะดวก แก้คัดจมูก อีกทั้งยังเป็นการขับของเสียในโพรงจมูก และขับสารพิษใต้ผิวหนังออกทางรูขุมขนอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเวลานอน ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื้อรังหรือไม่ ควรหาวิธีแก้ที่เหมาะสม ทั้งนี้หากมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น หายใจลำบาก มีไข้สูง น้ำมูกสีเหลืองหรือสีเขียว หรือมีน้ำมูกคล้ายเลือดหรือหนอง ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เพราะอาจก่อให้เกิดโรคที่ไม่คาดคิดตามมาได้ค่ะ จบแล้วค่ะ กับวิธีแก้คัดจมูกเวลานอน พบกับสาระดีๆได้ใหม่จาก Roowai Channel ได้ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ